ตอนนี้เดือนเมษายน ทำไมมีฝนตกได้ครับลุงนักปราชญ์
นี่เขาเรียกว่าพายุฤดูร้อน
เป็นยังไงเหรอครับ พายุฤดูร้อน พายุฤดูร้อน คือ พายุฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นในฤดูร้อน ในช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม หรือในช่วงก่อนเริ่มต้นฤดูฝน เนื่องจากแกนของโลกเริ่มเอียงเข้าหาดวงอาทิตย์ และแนวตั้งฉากของดวงอาทิตย์จะเคลื่อนมาอยู่ที่บริเวณเส้นศูนย์สูตร ส่งผลให้อุณหภูมิในภาคต่างๆเริ่มสูงขึ้น ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้จากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้ที่พัดเข้าสู่ประเทศไทย ทำให้อากาศร้อนอบอ้าว และมีความชื้นสูง โดยเฉพาะในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และตอนบนของภาคกลาง เมื่อมีการแผ่ลิ่มของความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ลงมาบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือคราวใด จะทำให้อากาศสองกระแสกระทบกัน ทำให้อากาศมีความแปรปรวน และยกตัวของมวลอากาศขึ้นอย่างรวดเร็วและฉับพลัน เป็นเหตุให้เกิดเมฆคิวมูโลนิมบัส หรือเมฆพายุฝนฟ้าคะนองอย่างแรง มีฟ้าแลบ ฟ้าร้อง และฟ้าผ่ารวมอยู่ด้วย นอกจากนี้มักจะมีลมกระโชกแรง และฝนตกหนักเกิดขึ้น บางครั้งยังมีลูกเห็บตกลงมาด้วย พายุฟ้าคะนองนี้จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาอันสั้น โดยมีน้อยครั้งที่เกิดขึ้นนานกว่า สองชั่วโมง